จะมาเที่ยวไซปรัสประมาณเดือนกว่าๆใช่ไหมแล้วก็เห็นปะตามที่ปักหมุดเว้ย คือฝั่งหนึ่งอ่ะเป็น UK แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเขียนว่า Kypros Kypros ก็คือไซปรัส เห็นไหมว่ามันมีแบบ territory ที่แบบแปลกประหลาด เราก็เลยถาม ChatGPT ได้คำตอบมาว่า
สิ่งที่คุณเห็นในแผนที่ที่เขียนว่า United Kingdom อยู่ในไซปรัส จริง ๆ มันคือ เขตฐานทัพอธิปไตยของสหราชอาณาจักร วงเล็บเปิด Sovereign Base Areas S B A S วงเล็บปิด ค่ะ อธิบายง่าย ๆ ประเทศไซปรัสเคยเป็น อาณานิคมของสหราชอาณาจักร จนกระทั่งประกาศเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตอนที่ไซปรัสได้เอกราช อังกฤษได้ เก็บพื้นที่บางส่วนไว้เป็นของตนเอง โดยตรงไม่ได้ส่งคืนให้ไซปรัส พื้นที่นั้นคือ ฐานทัพ Akrotiri วงเล็บเปิด Akrotiri วงเล็บปิด และฐานทัพดิคิเลียวงเล็บเปิดเดเคเลียวงเล็บปิด รวมกันเรียกว่า Sovereign Base Areas วงเล็บเปิด S B A S วงเล็บปิด ทั้งสองพื้นที่ยังถือว่าเป็น ดินแดนพ้นทะเลของสหราชอาณาจักร อย่างเป็นทางการ ใช้กฎหมายอังกฤษบางส่วน มีกองทัพอังกฤษประจำการอยู่ และไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาล ไซปรัสโดยตรง คุณที่เห็นในแผนที่ตรง Ipsinis the Limassol area น่าจะใกล้กับเขต Akrotiri Sovereign Base Area ค่ะ ดังนั้นถึงจะอยู่ในเกาะไซปรัส แต่พื้นที่บางส่วน ถือว่าเป็นของอังกฤษจริง ๆ คนไซปรัสก็สามารถเข้าไปได้ วงเล็บเปิดยกเว้นเขตทหารหวงห้ามวงเล็บปิด แต่การปกครองและกฎหมายบางเรื่องอยู่ภายใต้สหราชอาณาจักรราชการ
เออ มันเลิศนะ แล้วก็ให้ ChatGPT แล้วก็เอามาวางไว้ใน CapCut แล้วก็ให้ CapCut อ่านให้ฟัง โอเคเลยเหมาะสำหรับคนขี้เกียจอย่างเราได้ความรู้ด้วย ได้ความขี้เกียจด้วย เลิศ